ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผม ยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ <coughs> ว่ายังไงว่ายังไงเมื่อวานทำอะไรไว้ไอ้หนุ่ม วันนี้เราก็จะกลับมาแก้แค้นนะท่านผู้ชมนะเมื่อวานโดนไปนะบอกแล้วว่าวันนี้เอาแม่มาวันนี้แหละไม่ต้องไปวันหน้าหรอก มากูมากับทุนที่หนาเตอะมาเจอกูหน่อย ก็มาที่อัญมณีกับอัญมณีแห่งกาแล็กซี่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะมาวันนี้ผมจะเล่นที่ bet สามสิบเลยก็แล้วกันนะ ที่ สามสิบครั้งเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเป็นยังไงกูมากับทุนหนากูจะมาเอามึงก็คักเลยมึงนะมึงเจอกู ก็หลังจากของเราอีกเช่นเคยนะมาพบกันอย่างใจกับยาจกของเราได้ คือเก่าเลยพี่น้อง มามาดูกันว่า มายังไง ดอกนี้ฮะเอ้ย จะก็ free game เลยหรือเปล่าเอาเรียบร้อยฮะมึงมาเร็วเกินแล้ว free game เนี้ยสองครั้งมึงมาเลยเอายังไงดีท่านผู้ชม เอาแค่ free game มาก็ฝาไปละห้าร้อยท่านผู้ชมฮะ ขอแค่มีกำไรนะวันนี้ พออย่างเดียวฮะ เจอกูเนี่ยกูมากับโอ้ยอย่าเฝ้าเออ มาเห็นว่าโดนอะไรก็จิว่าตัดสินหมดเจ้าตัดสินหมดเอาเลยเว้ย เอออย่าฟ้าจังสั้น เฮ้ยกลับขึ้นมาเออนั่นแหละอุ่นใจหน่อย โอ้ยน้องว่าถ้าเกิดมาก็ได้ เออสีแดงมาสวยฮะดอกนี้ มาไปดิเจ็ดร้อยสี่สิบแปดท่านผู้ชมมา บอกแล้วบอกแล้ว อืม เอา เอาไม่เป็นไรอะท่านผู้ชม พอฮะ พอได้มาพันสามท่านผู้ชมมูอีถือว่า ก็เกินเยอะอยู่ พอท่านผู้ชม ขอหยุดหยุด เออ ไผ่พ่อไปเล่นเองท่านผู้ชมวันนี้คือมาแก้แค้นนะเขาได้แล้วเขาก็ถอยแล้วนะ <laughs> อันนี้ให้พอนะท่านผู้ชมเน้นใช้ไม่เน้นโชว์เหมือนเดิมนะอ่ะก็ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปต่อๆไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ